สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังพล นิกร กิมหงวนกันค่ะ พล นิกร กิมหงวนตอน นางแมวผี ไปฟังกันเลยนะคะ นายพลดิเรกกับเสี่ยหงวนและเจ้าคุณปัจจนึก ต่างเปิดประตูรถก้าวลงมาจากรถและขึ้นไปนั่งตอนหลังรถ แทนที่พลจะขับรถต่อไป เขากลับปิดเครื่องยนต์ ปิดไฟหน้าและท้ายรถ แต่ไฟในรถเก๋งยังเปิดสว่าง พลเอกพลหันมามองดูหน้าศาสตราจารย์ดิเรกอย่างขบขัน ไงหมอ เดี๋ยวนี้แกเชื่อแล้วไม่ใช่หรือว่าผีมีจริง ผีไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ อะไรไอเชื่อมานานแล้ว แต่เพราะไอเป็นจอมนักวิทยาศาสตร์ เป็นศาสตราจารย์และเป็นนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ก็เลยเตะท่าว่าผีเป็นเรื่องเหลวไหล ความจริงกันถูกผีหลอกมาแล้วหลายครั้ง แล้วครั้งนี้เป็นยังไง ศาสตราจารย์ดิเรกฝืนหัวเราะ ไม่น่ากลัวเท่าไร แต่ตื่นเต้นดีเหมือนกัน เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น นางเด็กสาวคนนี้ต้องเป็นผีดิบแน่ๆ ถึงได้หลอกหลอนเรา ทำตัวเหมือนกับว่าเป็นมนุษย์พาพวกเราไปที่บ้าน เสี่ยหงวนแหกปากหัวเราะลั่น ในเวลาเดียวกันกับที่นิกรกับเจ้าแห้วโงเงลุกขึ้นนั่ง แย่โว้ย อาเสี่ยพูดพลางหัวเราะพลาง น้อยคนนักที่จะถูกผีหลอกอย่างจังหน้าเหมือนอย่างพวกเรานี้ เกษินีสวยเสียด้วยนา กันกำลังคิดที่จะได้หล่อนเป็นอนุภรรยาทีเดียว แต่แล้วแม่หลอกเราเสียแทบดีฝ่อตาย พลหันมามองดูพลเอกนิกรซึ่งนั่งสลึมสลืออยู่ข้างๆเขา ไอ้กร นิกรทำปากขมุบขมิบว่าคาถาเบาๆ อิติปิโสภควาอรหังสัมมา พลหัวเราะลั่น ยกฝ่ามือผลักศีรษะเพื่อนเกอของเขาค่อนข้างแรง ปลอดภัยแล้วโว้ย เราออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว นิกรลืมตาโพลง หา นี่ในรถเราใช่ไหม เออ นายจอมทะเลนถอนหายใจโล่งอก สิ้นเคราะห์ไปที นึกว่าอยู่บ้านนางปีศาจหอยแครง โอ้โห ผีตะบักตะบวยอะไรวะ ถึงได้ดุอย่างนี้ ไอ้โครงกระดูกเดินได้น่ะ ไม่ใช่เล่น อย่างน้อยมันก็ทำให้พวกเราลาถอยออกมา ซึ่งตอนนั้นกันจดจำอะไรไม่ได้เลย แล้วนิกรก็ค่อยๆหันมามองดูเจ้าแห้ว ซึ่งนั่งอยู่ทางซ้ายของเขา หายดีฝ่อหรือยังวะ ไอ้แห้ว เจ้าแห้วฝืนยิ้ม รับประทานหัวใจเพิ่งเริ่มเต้นเดี๋ยวนี้เองแหละครับ โอ้ย รับประทาน ผีผู้หญิงแท้ๆ ไม่น่าจะดุร้ายอย่างนี้เลย เสียงหัวเราะดังขึ้นลั่นรถ เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวกับพลว่า ลองกลับรถย้อนไปดูทางหน้าบ้านมันอีกทีเถอะว่าแล้วเลยไปออกทางพระโขนงก็ได้ นิกรพูดขัดขึ้นไปดูมันทำไมครับคุณพ่อถ้าจะพิสูจน์ความจริงพรุ่งนี้กลางวันเรามาที่บ้านหลังนั้นก็ได้เรื่องผีผีสางสางตอนกลางคืนอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับแต่ตอนกลางวันถึงแม้ผีจะดุแสนดุมันก็ไม่หลอกเรา นายพลดิเรกกล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น แปลกมากเกษินีสาวสวยเป็นนางปีศาจที่พูดกับเราได้กันคิดว่าพวกคนใช้ของหล่อนก็ล้วนแต่เป็นผีทั้งนั้น เจ้าแห้วพูดเสริมขึ้นรับประทานอย่าสงสัยเลยครับยายแก่ที่เอาตะเกียงมาให้เราก็คือผีหน้าตาบอกชัดๆว่าเป็นผีรับประทานสาวใช้แต่ละคนก็ดูชอบกลแล้วก็ผมมีเรื่องที่จะพูด ศาสตราจารย์ดิเรกพยักหน้าเรื่องอะไรวะ เจ้าแห้วยิ้มแย่ๆรับประทานตอนนั่งร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกันผมแลเห็นแมวดำตัวหนึ่งมันเดินเข้ามาในห้องกลางครับรับประทานเป็นแมวใหญ่ขนาดสุนัขตัวดำมะเมื่อมแต่ว่ารับประทานคอไม่มีมีแต่ตัวครับ นิกรสะดุ้งโหยงอย่าเล่าเลยว่าไอ้แห้วข้าก็เห็นเหมือนกันข้าเห็นแมวดำตัวหนึ่งมีแต่หัวตัวไม่มีมีขาหน้าสองขาเท่านั้นไอ้หยา อาเสียครางก็แมวผีนะสิเขาว่าผีแมวดุมากใช่ไหมไอ้กร เออยายกันเคยเล่าให้ฟังว่าผีแมวดุพอๆกับผีม้า พลพัชราภรณ์หมุนกุญแจสวิตช์ไฟติดเครื่องยนต์แล้วเปิดไฟหน้าและท้ายรถเขาจัดแจงกลับรถบนถนนและขับรถย้อนกลับไปดูบ้านผีสิงหรือบ้านของเกษินีนางแมวผี เมื่ออยู่นอกบ้านหรืออยู่นอกถนนเช่นนี้คณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวเท่าใดนัก คาดิแลกเก๋งสีฟ้าหม่นคันใหม่เอี่ยมคลานเอื่อยๆมาตามสายฝนที่กำลังตกพรำพอผ่านหน้าเรือนสองชั้นแบบโบราณหลังนั้นทุกคนก็แปลกใจไปตามกัน ประตูรั้วหน้าบ้านปิดสนิทประตูหน้าต่างเรือนสองชั้นทั้งบนและชั้นล่างปิดหมดทุกบานไม่มีแสงไฟฟ้าปรากฏแม้แต่ดวงเดียว พลบังคับคาดิแลกเก๋งให้หยุดกลางถนนแล้วหันมาพูดกับนายจอมทะเลน แกลองเข้าไปสังเกตการในบ้านนี้หน่อยเถอะว่าไอ้กร นิกรสะดุ้งโหยง ให้กันล้านบาทก็ไม่เอาโว้ย โธ่หลุดออกมาได้ก็เป็นบุญนักหนาแล้ว อย่างนั้นให้ไอ้แห้วเข้าไปดีกว่า โอ้ย เจ้าแห้วร้องเหมือนถูกยิง รับประทานกรุณาให้ผมได้มีชีวิตอยู่รับใช้เจ้านายต่อไปเถอะครับ อย่าให้ไอ้ผีโครงกระดูกมันฆ่าผมเลย รับประทานตอนที่มันถอดหัวกะโหลกส่งให้คุณหมอ ผมตกใจจนบอกไม่ถูกเชียวครับ รับประทานวิ่งออกมาขึ้นรถได้อย่างไรก็ไม่ทราบ พลมองไปที่ตัวเรือนสองชั้น ซึ่งปลูกอยู่โดดเดี่ยวและสงบวังเวง แล้วก็พูดขึ้นเปรยๆว่า พรุ่งนี้ต้องสืบดูให้รู้แน่ บ้านนี้เป็นบ้านร้างหรือมีคนอาศัยอยู่ อย่างน้อยเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงคงจะช่วยให้ความสว่างแก่เรา พูดจบพลก็ขับคาดิแลกเก๋งพุ่งปราดไปจากที่นั่น สิบนาฬิกาเศษของวันรุ่งขึ้น คาดิแลกเก๋งสีฟ้าหม่นของมหาเศรษฐีแห่งประเทศไทย ได้คลานเอื่อยๆมาตามถนนดินแดง ซึ่งประชาชนคนเดินถนนต่างพากันมองดูรถเก๋งคันนี้ด้วยความตื่นเต้น สนใจในความงามของมัน ก็แน่ละ ราคาของมันเกือบสองล้านบาท รถคันนี้จึงเป็นรถที่โอโถงและสวยงามกว่ารถที่แล่นอยู่ตามท้องถนน เพราะเจ้าของสั่งสร้างพิเศษ เจ้าเฮลทำหน้าที่คนขับรถคันนี้ ด็อกเตอร์ดิเรกกับเจ้าคุณปัจจนึกนั่งอยู่ต่อหน้ารถ ส่วนสามสหายคือ พล นิกร กิมหงวนนั่งอยู่หลังรถ ทุกคนนอกจากเจ้าแห้วแต่งสากลเรียบร้อย เพราะหลังจากมาสืบสวนหาความจริงจากบ้านผีสิงหลังนี้แล้ว ทุกคนก็จะไปทำงานตามหน้าที่ คาดิแลกเก๋งแล่นมาหยุดริมรั้วบ้านผีสิงพอดี ทุกคนมองดูประตูรั้ว และเห็นรอยโซ่ใส่กุญแจดอกใหญ่ และที่รั้วข้างขวาของประตูมีป้ายไม้เล็กๆเขียนตัวอักษรสีดำปรากฏข้อความสั้นๆว่า ให้เช่าติดต่อที่บ้านเลขที่ เก้าแปดเจ็ดหกหนึ่ง ด็อกเตอร์ดิเรกมองไปทางฝั่งตรงข้ามแล้วกล่าวขึ้นดังๆ บ้านนั้นยังไงล่ะ เลขที่ เก้าแปดเจ็ดหกหนึ่ง แกจะเช่าไม่ใช่หรือไอ้กร นิกรกลืนน้ำลายเอื้อก ใครบอกแกล่ะ เสียงหัวเราะดังขึ้นลั่นรถ แล้วเจ้าคุณปัจจนึกก็กล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ เหตุการณ์เมื่อคืนนี้เหมือนกับความฝันว่า เราไม่น่าจะเข้าไปในบ้านนี้ได้เลย มิหนำซ้ำยังเอารถเข้าไปจอดหน้าเรือนเสียอีก ผู้ที่เปิดประตูรับเขาต้องเป็นผีแน่ๆ คนในบ้านทุกคนต้องเป็นผีเช่นเดียวกัน ด็อกเตอร์ดิเรกพยักหน้าช้าๆ ออไรวิญญาณของเกษินีคงสิงอยู่ในบ้านนี้ ขับรถเลยไปที่บ้านใกล้ๆโว้ยไอ้แห้ว คาดิแลกเก๋งเคลื่อนออกจากที่ตามคำสั่งของนายแพทย์หนุ่ม บ้านที่อยู่ติดๆกันกับบ้านผีสิงเป็นเรือนสองชั้นขนาดกลาง แต่เพิ่งปลูกใหม่ ปลูกอยู่ในเนื้อที่ดินประมาณหนึ่งร้อยตารางวา รั้วบ้านเป็นรั้วลวดหนาม ประตูรั้วหน้าบ้านเปิดทิ้งไว้ พลสั่งให้เจ้าแห้วขับรถเลยไป และเลี้ยวกลับแล่นมาจอดชิดขอบถนนหน้าบ้านใหม่หลังนี้ พลเอกพลพัชราภรณ์เปิดประตูก้าวลงจากรถแล้วกล่าวกับคณะพรรคของเขา ทุกคนรอกันอยู่นี่ กันจะเข้าไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านนี้ก่อน ถ้าเขาไม่รังเกียจที่จะต้อนรับพวกเรากันจะออกมารับ อย่าบุกเข้าไปหมดนี่เลย เดี๋ยวเขาจะนึกว่าเราเข้าไปปล้นเขา เจ้าคุณปัจจนึกเห็นพ้องด้วย ดีแล้วแกเข้าไปทำความรู้จักกับเขาก่อนเถอะพล พลพาตัวเดินเข้าไปบ้านปลูกใหม่หลังนั้น ชั่วเวลาไม่ถึงห้านาที พลก็เดินตัวปลิวตรงมาที่รถคาดิแลกเก๋งด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ว่าไงโว้ย เสี่ยหงวนถาม ลงมาได้พวกเรา เจ้าของบ้านนี้เป็นนายทหารนอกราชการ พันเอกหลวงศักดาสุรฤทธิ์ เมื่อกันได้แนะนำตัวกับท่านว่ากันคือพันเอกพลพัชราภรณ์จะมาขอทราบรายละเอียดเรื่องบ้านโบราณหลังนี้ ท่านก็ให้การต้อนรับกันอย่างดีที่สุด และบอกให้กันรีบมาเชิญพวกเราเข้าไปในบ้าน ทุกคนต่างพากันลงจากรถ ต่อจากนั้นพลก็เดินนำหน้าพาเพื่อนเกอของเขากับเจ้าคุณปัจจนึกเข้าไปในบ้านของคุณหลวงศักดา สุภาพบุรุษผู้สูงอายุในวัย หกสิบห้า ปี คุณหลวงแต่งกายลำลอง พาร่างอันบอบบางลงมาคอยต้อนรับคณะพรรคสีสหาย กับเจ้าคุณปัจจนึกอยู่ที่หน้าบันไดเรือนแล้ว ถึงแม้หลวงศักดาไม่เคยรู้จักกับสีสหายและเจ้าคุณปัจจนึกมาแต่ก่อน แต่เขาก็เคยได้ยินชื่อเสียงของนายพลดิเรกกับคณะอยู่เสมอ เพราะสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกเป็นแขกผู้มาหา ทุกคนจึงรีบประนมมือไหว้หลวงศักดา ด้วยมารยาทอันดีงาม คุณหลวงประนมมือไหว้ระหว่างอก ใบหน้ายิ้มละไม ภาคภูมิใจที่นายพลดิเรกกับคณะมาหาเขา เพื่อขอความรู้เกี่ยวกับบ้านผีสิงที่อยู่ติดๆกัน สวัสดีครับ หลวงศักดาพูดนอบน้อม พลถือโอกาสแนะนำให้คุณหลวงรู้จักกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกและเพื่อนเกลอของเขาเป็นรายตัว ต่อจากนั้นคุณหลวงก็เชิญทุกคนขึ้นไปบนเรือนของเขา และเลยเข้าไปในห้องรับแขก ถึงแม้ว่าเรือนหลังนี้ไม่ใหญ่โตจนเกินไป เหมาะแก่ครอบครัวเล็กๆแบบของบ้านก็สวยงามทันสมัยมาก ภายนอกทาสีฟ้าแก่ ภายในทาสีฟ้าอ่อนเย็นตา ห้องรับแขกมีขนาด สามคูณสี่ เมตร แต่มีโต๊ะเก้าอี้ชุดรับแขกสวยงามในราคาปานกลาง มีเครื่องตกแต่งห้องสวยงามมาก หลวงศักดาเชิญให้แขกผู้มีเกียรติของเขานั่ง สี่สหายนั่งรวมกันบนโซฟาตัวเดียวกัน เจ้าคุณปัจจนึกกับคุณหลวงทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้นวมคนละตัว ทันใดนั้นเองสาวใช้ของหลวงศักดาก็นำเครื่องดื่มและบุหรี่มาเสิร์ฟให้ เชิญครับ เชิญตามสบาย ขอได้โปรดคิดว่าเป็นกันเองเถอะครับ เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มให้ ขอบคุณมากคุณหลวง เท่าที่คุณหลวงได้กรุณาต้อนรับพวกเราด้วยอัธยาศัยไมตรีเช่นนี้ อ่า คุณนายล่ะครับ จะไม่เชิญคุณนายของคุณหลวงมาแนะนำให้พวกเรารู้จักบ้างหรือ หลวงศักดาหัวเราะเบาๆ ผมเสียใจเหลือเกินครับ ใต้เท้า ภรรยาของกระผมพาหลานชายไปฝากโรงเรียนเมื่อสักครู่นี้เองแหละครับ พูดจบหลวงศักดาก็หันมายิ้มให้สี่สหาย พวกคุณมีข้อข้องใจอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นก็เชิญถามผมสิครับ ถ้าผมทราบผมก็จะเรียนให้ทราบ ถ้าไม่ทราบก็จนใจ แต่ผมอยู่ที่นี่มาปีครึ่งแล้ว ผมพอจะรู้อะไรต่ออะไรบ้างเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ พลกล่าวถามทันที ประทานโทษครับคุณหลวง บ้านของใครครับ หลวงศักดาตอบโดยไม่ต้องคิด เจ้าของบ้านชื่อนายประกอบครับ เป็นข้าราชการชั้นเอกของกรมคนหนึ่ง เขาป่วยเป็นโรคประสาท ได้กระทำอัตวิบากกรรมตนเอง ยิงตัวตายในบ้านหลังนั้นเมื่อปีกลายนี้ นิกรลืมตาโพลงพูดขึ้นดังๆว่า ถ้าอย่างนั้นไอ้ปีศาจโครงกระดูกแน่ๆ พลโบกมือให้นิกรสงบเงียบ แล้วกล่าวถามคุณหลวงศักดาต่อไปอย่างนอบน้อม นายประกอบยิงตัวตาย แล้วครอบครัวของเขาล่ะครับ ครอบครัวก็มีภรรยาและลูกสาวของนายประกอบอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสาวสวยชื่อเกษินี ได้ช่วยกันทำศพนายประกอบนะสิครับ เกษินี เสี่ยหงวนร้องลั่น หลวงศักดายิ้มให้กิมหงวน ครับถูกแล้ว เกษินีกับคุณนายนงเยาว์ได้ช่วยกันทำศพนายประกอบกันอย่างเงียบๆ ต่อมาไม่กี่เดือน คุณนายนงเยาว์ก็ตายตามสามีไป เอา้า นิกรอุทาน ยิงตัวตายเหมือนกันหรือครับ คุณหลวง มิได้ครับ คุณนายนงเยาว์เป็นลมปัจจุบัน หรือที่เรียกกันว่าหัวใจวาย มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าพอดูครับ เกษินีตัวคนเดียวต้องจัดการกับศพแม่ของเธอ อาศัยเพื่อนบ้านใกล้เคียงช่วยเหลือ ซึ่งผมกับบุตรภรรยาของผมก็มีส่วนช่วยเหลือเหมือนกัน หลังจากเกษินีทำศพแม่แล้ว หล่อนก็เริ่มมีสติฟั่นเฟือน กระทำตัวเหมือนนางปีศาจ เลี้ยงแมวไว้เต็มบ้านและชอบกินปลาดิบๆ ในที่สุดหล่อนก็ล้มเจ็บและตายไปด้วยความเสียใจอันมากมายของหล่อน ซึ่งหล่อนต้องสูญเสียพ่อและแม่ในเวลาไล่ๆกัน ญาติห่างๆของหนูเกษินี อ่า บ้านตรงข้ามกันโน่นแหละครับ เขาได้ช่วยเหลือจัดการทำศพหล่อน แล้วเขาก็ถือโอกาสเป็นเจ้าของครอบครองบ้านและที่ดินนายประกอบด้วย นายประกอบตายก็ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ญาติพี่น้องมีอยู่บ้างก็อยู่ชนบท ความจริงเรื่องนี้ผมไม่ควรพูดหรอกครับ พลยกมือไหว้หลวงศักดาอย่างนอบน้อม ขอบคุณครับที่คุณหลวงกรุณาเล่ารายละเอียดให้เราฟัง แล้วก็ญาติของเกษินีที่อยู่บ้านตรงกันข้าม เขาให้เช่าบ้านนายประกอบใช่ไหมครับ ครับ ให้เช่าเดือนละแปดร้อยบาท ถึงแม้เป็นเรือนสองชั้นที่เก่าคร่ำคร่า แต่มันก็กว้างขวางและมีบริเวณบ้าน มีผู้เช่ามาอยู่หลายรายครับ แต่ไม่มีใครอยู่ได้เกินอาทิตย์ ผีดุหรือครับ นิกรถามเสียงสั่น ครับ ผู้เช่าถูกปีศาจโครงกระดูกและปีศาจหญิงสาว คือเกษินีนั่นเองหลอกหลอนจนอยู่ไม่ได้ รายหนึ่งภรรยาของผู้เช่าถึงกับตกใจ ล้มเจ็บและถึงแก่กรรมภายในไม่กี่วัน คณะพรรคสี่สหายต่างมองดูหน้ากันแล้วยิ้มแห้งๆ เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวถามหลวงศักดาแล้วหัวเราะหึหึ คุณหลวงกับครอบครัวเคยถูกหลอกบ้างหรือเปล่าครับ ไม่ครับใต้เท้า ถ้าพูดกันในเรื่องผีผีสางสางบ้านกระผมก็มีผีเรือนคุ้มรักษาอยู่เหมือนกัน ผีนายประกอบหรือคุณนายนงเยาว์หรือแม่หนูเกษินีคงเข้ามาในบ้านกระผมไม่ได้แน่ แต่ว่ากระผมเคยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงในตอนกลางคืนครับ อย่างไรก็ตาม กระผมไม่กลัวผีก็รู้สึกเฉยๆ ด็อกเตอร์ดิเรกกล่าวถามขึ้นบ้าง ตอนนี้ไม่มีใครมาเช่าอยู่อีกหรือครับ ครับ เห็นว่างอยู่เกือบครึ่งปีแล้ว คนทั้งถนนดินแดงเขารู้ดีครับว่าบ้านนั้นคือบ้านผีสิง ต่อไปนี้คงจะหาคนเช่ายากล่ะครับ อาเสี่ยกิมหงวนสบตาหลวงศักดาแล้วเขาก็ยิ้มแห้งๆ เมื่อคืนฝนตกหนักคุณหลวงสังเกตบ้างหรือเปล่าครับว่าในบ้านนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เปล่าครับผมไม่ได้สนใจเลย ตอนกลางคืนถ้าฝนตกเราก็ต้องปิดหน้าต่าง เพราะกลัวว่าโจรผู้ร้ายมันจะถือโอกาสบุกเข้ามา ผมอยู่กันตามลำพังสามีภรรยาเท่านั้น หลานชายก็ยังเป็นเด็กอายุสิบสี่ปี ลูกๆผมเขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกครับ อาเสี่ยว่า คุณหลวงคงจะตื่นเต้นแปลกใจมาก ถ้าผมจะเรียนให้ทราบว่า พวกเราได้มาอยู่ในบ้านผีสิงเกือบชั่วโมง และถูกผีหลอกเกือบตาย หลวงศักดาลืมตาโพลง หรือครับ พวกคุณนึกยังไงถึงเข้าไปในบ้านผีสิง เสี่ยหงวนฝืนหัวเราะ เรากลับมาจากตรวจไร่ของเราที่ปากช่องครับ ขากลับราวสองทุ่มฝนตกพรำๆ เราพบผู้หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างรถเก๋งของหล่อน และโบกมือให้เราหยุดรถ ได้ความว่ารถหล่อนเสีย หล่อนคือเกษินีนี่แหละครับ โอ้โห แล้วยังไงครับ เราเห็นเป็นผู้หญิงสาวตกอยู่ในที่เปลี่ยวถนนรังสิตตอนกลางคืน เราก็รับหล่อนมากับเรา เกษินีพาพวกเรามาที่บ้านนี้แหละครับ อ้อนวอนให้พวกเรารับประทานอาหารค่ำกับหล่อน บอกว่าหล่อนอยู่กับแม่และคนใช้ อ่า เมื่อคืนไฟฟ้าเสีย ครับ ไฟฟ้าเพิ่งมีตอนเจ็ดนาฬิกานี่เองครับ เห็นเขาพูดกันว่าฟ้าผ่าหม้อไฟพักใหญ่ ทำให้ไฟฟ้าแถวนี้เสียหมดตลอดคืนนับตั้งแต่สามทุ่มเศษ อาเสี่ยฝืนหัวเราะ นั่นแหละครับ ตอนนั้นพวกเรากำลังอยู่ในบ้านเกษินี เราร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับหล่อนท่ามกลางแสงตะเกียงลานสองดวง ในห้องนั้นมีโลงผีอยู่โลงหนึ่งตั้งอยู่บนเตียง เกษินีทำให้พวกเรารู้สึกว่าหล่อนเป็นผี ในเมื่อหล่อนกินปลาดิบแช่เย็นครับ และยิ่งกว่านั้น ปีศาจโครงกระดูกได้ลุกออกมาจากโลง มันถอดศีรษะของมันส่งให้หมอดิเรก เท่านี้เองพวกเราก็โกยอ้าววิ่งหนีลงจากเรือนหลังนั้น รีบขึ้นรถขับออกไปจากบ้านหลังนั้นโดยเร็ว หลวงศักดานิ่งฟังด้วยความตื่นเต้นสนใจยิ่ง เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวสรุปว่า เราถูกมันหลอกขนาดนี้จริงๆนะครับคุณหลวง ปีศาจนางเกษินีถึงกลับไปดักพวกเราที่รังสิต แล้วพาพวกเรามาบ้าน ผมยอมรับว่า ผมเกิดมาเป็นตัวเป็นตนก็เพิ่งถูกผีหลอกอย่างจังๆเช่นนี้ หลวงศักดาหัวเราะเบาๆ น่ากลัวและน่าตื่นเต้นไม่น้อยครับ ใต้เท้า ผมเคยได้ข่าวว่าตำรวจกองตรวจนครบาลรายหนึ่งก็ถูกหลอกเหมือนกัน นิกรลืมตาโพลง หลอกยังไงครับคุณหลวง ก็วิธีเดียวกับที่พวกคุณนี่แหละ ปีศาจเกษินีสำแดงร่างให้ตำรวจกองตรวจนครบาลเห็น หล่อนบอกเขาว่ารถเสีย เขาก็พานั่งรถฉลามบกมาส่งที่บ้านนี้ แล้วตำรวจทั้งสามคนก็เผ่นออกจากบ้านแทบไม่ทัน เพราะถูกผีหลอก สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน ต่อจากนั้นนายพลดิเรกก็กล่าวถามหลวงศักดาอย่างเป็นงานเป็นการ คุณหลวงครับ ที่บ้านของนายประกอบน่ะ มีข้าวของเครื่องใช้และเครื่องเรือนอยู่ด้วยหรือครับ โอ้ เปล่าครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่บ้านเปล่าๆครับ เครื่องเรือนญาติของนายประกอบได้ขายเลหลังไป ตอนทำศพหนูเกษินีแหละครับ นายพลดิเรกกลืนน้ำลายเอื้อก ถ้าอย่างนั้นสภาพที่พวกเราได้พบเห็นในบ้านเมื่อคืนนี้ ก็ล้วนแต่เป็นภาพลวงตาทั้งนั้น ใช่ครับ ท่านศาสตราจารย์ แรงปีศาจย่อมทำให้เกิดภาพลวงตาได้เสมอ ผมคิดว่าหนูเกษินีคงเป็นห่วงบ้าน วิญญาณของหล่อนจึงสิงสถิตอยู่ที่นี่ แต่ผมไม่เข้าใจเลย ที่หล่อนดุร้ายถึงเพียงนี้ พูดจบนายพลดิเรกก็หันมาพูดกับคณะพรรคของเขา บัดนี้เราได้รู้ความจริงเกี่ยวกับบ้านผีสิงหลังนี้แล้ว เราลาคุณหลวงกลับเสียทีเถอะ รบกวนเวลาท่านมานานแล้ว ไม่เป็นไรไม่ได้ครับ ท่านศาสตราจารย์ ไม่ได้เป็นการรบกวนอะไรเลยครับ นายพลดิเรกยิ้มให้คุณหลวงศักดา เป็นพระคุณแล้วครับคุณหลวง อ่า ผมมีงานที่จะต้องทำอีก กราบลาคุณหลวงละครับ พล นิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึก ต่างยกมือไหว้อำลาเจ้าของบ้านเช่นเดียวกัน คุณหลวงรับว่าอย่างนอบน้อม ลุกขึ้นเดินตามแขกผู้มีเกียรติของเขาออกไปจากห้องรับแขก และตามไปส่งจนถึงประตูรั้วบ้าน ก่อนจะจากกันเจ้าคุณปัจจนึกได้ยื่นมือให้หลวงศักดาจับ ถึงแม้คุณหลวงได้เอื้อเฟื้อพวกเราเพียงเล็กน้อย เราก็จะไม่ลืมไมตรีจิตของคุณหลวงเลย ถ้าคุณหลวงผ่านไปทางบ้านพัชราภรณ์ก็แวะเยี่ยมพวกเราบ้างนะครับ ครับผม กระผมจะต้องไปเยี่ยมใต้เท้าและคุณคุณในวันหนึ่ง สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก พากันเดินเลยไปทางหน้าบ้านผีสิง เจ้าเฮลยืนอยู่ข้างรถก็ติดตามไปด้วย ทุกคนหยุดยืนรวมกลุ่มอยู่นอกรั้วมองเข้าไปในบ้าน ก่อนที่ใครจะพูดอะไร หญิงชราคนหนึ่งก็เดินปราดเข้ามาแล้วกล่าวกับเสี่ยหงวนว่า คุณจะเช่าบ้านหลังนั้นหรือคะ เสี่ยหงวนมองดูร่างอันอ้วนใหญ่ของหญิงชราผู้นี้ แล้วแกล้งพูดว่า จ้า เราจะมาเช่าอยู่รวมกันหมดนี่ อย่าเชียวนะคะ ดิฉันจะบอกให้ ผีดุอย่างกับอะไรดี มันหลอกหลอนขนาดเอาชีวิตเชียวค่ะ ใครมาเช่าอยู่ได้สองสามวันก็ต้องเพ่นกันทั้งนั้น พูดจบหล่อนก็เดินดุมๆมุ่งไปอย่างบ้านของหล่อน สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกย้อนกลับมาที่รถคาดิแลกเก๋งและก้าวขึ้นไปนั่งบนรถ เมื่อรถเคลื่อนออกจากที่ ต่างก็พากันมองดูบ้านผีสิงด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้